มาเบิ่งยางบ่ได้กรีดมาเกือบพอเดือนครับผม เกือบพอเดือนแล้วครับ ที่ละหน้ายางผม มีฮอดแมงงองแงงพี่น้องเอ้ย อยู่ในสวนยาง <laughs> บ่ได้กรีดมา ห่วย ครึ่งเดือนนะมั้งครับผม <laughs> มีฮอดแมงงองแงงครับ ที่ละหน้ายางจนดำเบิดครับ จนสิขึ้น จนสิโป่ง <laughs> อันนั้นครับ จนเขียวขึ้นแล้วครับ ที่ละครับ บ่ได้กรีดโดนต้องตักลงเลิกครับผม ผมกินหนาเลยครับ กินแบบหนาเลยครับ <laughs> บ่ได้กรีดโดนเนาะ กรีดมือเดียวคือเก่าแล้วครับนี่ <laughs> กรีดยางมือเดียวครับ ไป ต้นต่อไปครับผม เบิ่งติล่ะครับ น้ำท่วม โว้ย ฝนตกแต่พุ้นละครับ กรีดไว้แล้วครับ จอดกดบ่ทันครับ จอดกดบ่ทัน สาเหตุมัน <laughs> ก็ไปเลยครับ ไปกรีดยางใหญ่อยู่บ้านครับ เกือบเดือนครับผม ครึ่งเดือนอยู่แล้ว หน้ายางจนสิเปิดหน้ายางใหม่ <laughs> เบิ่งเด้อครับเด้อ กินแบบหนาเลยครับ จิก แต่ว่าก็เส้นดำก็ลงบ่เลิกปานใดเนาะครับเนาะ โอ้ ว่าบ่เลิกก็เลิกเติบอยู่ กินแบบหนาเลยครับ ดินก็บ่ได้ยับ โอ้ย แต่แนวครับผม แต่ว่าก็ไหลดีอยู่ครับ อ่ะ เบิ่งต้นต่อไปครับเนาะ โอ้ย แมงงองแงงจนลงพี่น้องเอ้ย แมงงองแงงหยาบหยาบเว้ย หลายคักครับ แมงงองแงงในสวนยาง ลูกยุงนะครับ <laughs> ภาษาไทยเขาเรียกลูกน้ำ <laughs> อีสานเฮาก็แมงงองแงงเพิ่นว่า เอาละครับเด้อ กินหนาเลยครับตัวนี้ ตักเลิกๆ เลย กินแบบหนาเลยครับ นี่ก็ตัวคอนมีด กรีดยางมีดเดียวครับผม เฮ้ย เกือบเดือนครับ บ่ได้กรีด คักบ่ แต่ว่ายางก็ยังย่อยดีอยู่นะครับเนาะ เฮ้ย อันนู้นหม่องเลี้ยงลูกยุง <laughs> แมงงองแงงเอ้ย ครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ ทักทายกันซื่อๆ ครับผม เอ้ย เปิดยางต่อครับผม สวัสดีครับ